สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาสาระความรู้ในเรื่องของประมวลจริยธรรมของผู้บริหารท้องถิ่นรวมถึงพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาพูดคุยกันนะครับ ในเรื่องของประมวลจริยธรรมไม่ว่าจะทั้งในส่วนของผู้บริหารพนักงานส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับแล้วกฎหมายเนี่ยกำหนดเอาไว้อย่างไร นะครับทำไมจึงจะต้องจัดให้มีประมวลจริยธรรมของผู้บริหารพนักงานส่วนท้องถิ่นรวมถึงในเนื้อหาสาระเนี่ยนะครับเขากำหนด จริยธรรมของ ผู้บริหารพนักงานส่วนท้องถิ่นเอาไว้อย่างไร ในคลิปนี้เรามาเรียนรู้มาพูดคุย ในประเด็นต่างๆเหล่านี้กันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ประมวลจริยธรรม ของผู้บริหารท้องถิ่นกันก่อนนะครับ ในประมวลจริยธรรมของผู้บริหารท้องถิ่น และในประมวลจริยธรรมของพนักงานส่วนท้องถิ่นเนี่ย ถูกกำหนดเอาไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ในมาตรา 76 วรรค 3 นะครับซึ่งได้บัญญัติเอาไว้นะครับในรัฐธรรมนูญเนี่ยเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้ในรานี้ว่าอย่างไรนะครับเราไปดูในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 กันนะครับในมาตรา 76 วรรค 3 เนี่ย ก็คือ รัฐพึงจัดให้มีมาตรฐานทางจริยธรรมเพื่อให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยใช้เป็นหลักในการกำหนดประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานนั้นๆนะครับนี่คือบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องนะครับทีนี้เนี่ย ต่อมานะครับ ในประมวลจริยธรรม ที่เกี่ยวข้องก็มีอยู่2ฉบับก็คือประมวลจริยธรรมผู้บริหารและประมวลจริยธรรมของพนักงานส่วนท้องถิ่นเรามาเริ่มกันที่ประมวลจริยธรรมผู้บริหารท้องถิ่นกันก่อนนะครับ ในประมวลจริยธรรมของผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยก็คือมีที่มาเช่นเดียวกันก็คือรัฐธรรมนูญได้บัญญัติเอาไว้นะครับและใน พระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมพุทธศักราช 2562 ในมาตราที่ 5 ก็ได้บัญญัติเอาไว้ด้วยนะครับว่ามาตรฐานทางจริยธรรมคือหลักเกณฑ์ในการประพฤติปฏิบัติอย่างมีคุณธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับซึ่งก็จะมีองค์ประกอบต่างๆซึ่งตรงนี้อยู่ในรายละเอียดของประกาศฉบับนี้กันนะครับ ในประกาศประมวลจริยธรรมสำหรับผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ย ในข้อ 2 เรามาดู คำนิยามนะครับในคำนิยามสำคัญก็คือคำว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหมายถึงท้องถิ่นประเภทใดบ้างที่อยู่ใน ที่บังคับใช้โดยประมวลจริยธรรมฉบับนี้นะครับ เขาก็หมายถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.เทศบาลอบต.เมืองพัทยา แต่ไม่รวมถึงกรุงเทพมหานครนี่คือท้องถิ่นที่ใช้บังคับตามประมวลจริยธรรมนี้นะครับส่วนผู้บริหารท้องถิ่นหมายถึงใครบ้าง ผู้บริหารท้องถิ่นก็ได้แก่วงเล็บ1นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายกเมืองพัทยาเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลขานุการนายกเทศมนตรีเลขานุการนายกอบต.เลขานุการนายกเมืองพัทยาและก็ผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยาที่ปรึกษาของอบจ.ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีที่ปรึกษานายกเมืองพัทยานะครับ และก็รวมถึงผู้บริหารท้องถิ่น รองผู้บริหารเลขานุการผู้ช่วยเลขานุการผู้บริหารประธานที่ปรึกษา ของท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่กฎหมายจัดตั้งด้วยนะครับนี่คือในความหมายของคำว่าผู้บริหารท้องถิ่นนะครับทีนี้เรามาดูในข้อ3เนี่ย ได้กำหนดเอาไว้ว่าผู้บริหารท้องถิ่นจะต้องยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติก็ได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับโดย จะต้องดำรงตนดังต่อไปนี้นะครับก็ได้แก่การปกป้องดูแลยึดถือประโยชน์ของชาติพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งเอกราชอธิปไตยไม่ประพฤติตนอันอาจจะก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติภูมิของชาติ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมหลักศาสนาที่ตนนับถือเคารพความแตกต่างของแต่ละศาสนา 3. จงรักภักดีเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ 4. ยึดมั่นธำรงไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 5. เป็นแบบอย่างที่ดีในการรักษาไว้ปฏิบัติตามที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการนะครับนี่คือ ในข้อที่3นะครับที่สำคัญมากๆที่ผู้บริหารท้องถิ่นจะต้องยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติและก็ต้องดำรงตนนะครับตามทั้ง5ข้อ5ประเด็นที่กล่าวมานะครับ ทีนี้ในข้อที่4เนี่ย ผู้บริหารท้องถิ่นพึงปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีจิตสำนึกที่ดีและรับผิดชอบต่อหน้าที่โดยอย่างน้อยเนี่ยจะต้องดำรงตนดังต่อไปนี้ 1. นะครับปฏิบัติหน้าที่เพื่อรับใช้ประเทศชาติประชาชนอย่างเต็มความสามารถด้วยความรับผิดชอบยึดมั่นในหลักนิติธรรมซื่อสัตย์สุจริตเสียสละเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติปราศจากอคติ 2. ไม่ใช้หรือยินยอมให้ผู้อื่นเนี่ย ใช้สถานะตำแหน่งของตนไปแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ในทางทรัพย์สินหรือไม่ก็ตามนะครับและ 3 ไม่เรียกรับยอมจะรับทรัพย์สินประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองและผู้อื่นในประการที่จะทำให้กระทบกระเทือนต่อการปฏิบัติหน้าที่ 4. ไม่ร่วมมือสนับสนุนการทุจริตและประพฤติมิชอบในทุกรูปแบบ 5. ไม่ใช้หรือบิดเบือนข้อมูลข่าวสารของทางราชการเพื่อให้เกิดความเข้าใจผิดหรือเพื่อประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่น 6. ไม่กระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์และตำแหน่งและการดำรงตำแหน่ง 7. แสดงความรับผิดชอบตามควรแก่กรณีเมื่อปฏิบัติหน้าที่บกพร่องหรือผิดพลาดนี่คือบทบัญญัติที่เขากำหนดเอาไว้ในข้อที่4นะครับว่าผู้บริหารเนี่ยพึงปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับโดยอย่างน้อยจะต้องดำรงตนตามที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ ต่อมาในข้อที่5เนี่ยผู้บริหารท้องถิ่น พึงกล้าตัดสินใจกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมโดยต้องดำรงตนดังต่อไปนี้ วงเล็บ1จะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความยุติธรรมเป็นกลางปราศจากอคติไม่หวั่นไหวต่ออิทธิพลแรงกดดันกระแสสังคมอันมิชอบด้วยกฎหมาย 2. ยึดมั่นในกฎหมายและไม่ใช้ช่องว่างทางกฎหมายเพื่อเอื้อประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่น 3. คำนึงถึงระบบคุณธรรมในการแต่งตั้งผู้สมควรดำรงตำแหน่งต่างๆ 4. ต้องเปิดเผยข้อมูลการทุจริตการใช้อำนาจในทางที่ผิดการฉ้อฉลหลอกลวงหรือการกระทำใดที่ทำให้ราชการเสียหาย ต่อเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ 5. เปิดเผยหรือให้ข้อมูลข่าวสารอันอยู่ในความรับผิดชอบของตนอย่างถูกต้องครบถ้วนไม่บิดเบือนแก่ประชาชน ตรงนี้นะครับในข้อที่5นะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ผู้บริหารจะต้องกล้าตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมนะครับ ต่อมาในข้อที่6เนี่ยผู้บริหารพึงยึดถือประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติความผาสุกของประชาชนโดยรวมมีจิตสาธารณะ โดยอย่างน้อยจะต้องดำรงตนดังต่อไปนี้นะครับ 1 ก็คือจะต้องมีอุดมการณ์ในการทำงานเพื่อประเทศชาติและจะต้องถือเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนเป็นสิ่งสูงสุด วงเล็บ 2 ไม่กระทำการอันเป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม ตามที่บัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญและกฎหมาย วงเล็บ 3 ไม่นำข้อมูลข่าวสารอันเป็นความลับของทางราชการซึ่งตนได้มาในระหว่างที่ดำรงตำแหน่งไปใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่เอกชนทั้งในระหว่างการดำรงตำแหน่งและเมื่อพ้นจากตำแหน่ง 4. มีจิตสาธารณะจิตอาสาอุทิศตนปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติความผาสุกของประชาชนโดยรวม 5. ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบโดยมุ่งหมายให้ทุกภาคส่วนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างเป็นธรรมผาสุกและสามัคคีปรองดอง นี่คือในข้อที่6นะครับผู้บริหารเนี่ย พึงยึดถือประโยชน์ของส่วนรวมของประเทศชาตินะครับ ในข้อต่อมาก็คือในข้อที่7นะครับผู้บริหารท้องถิ่นพึงปฏิบัติหน้าที่โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยอย่างน้อยจะต้องดำรงตนดังต่อไปนี้นะครับการมุ่ง ผลสัมฤทธิ์ของงานเนี่ยเป็นอย่างไร 1 ก็คือจะต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถโดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานที่มีคุณภาพโปร่งใสและตรวจสอบได้ 2. ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบแบบแผนของทางราชการโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ 3. อุทิศเวลาให้แก่ราชการไม่เบียดบังเวลาราชการไปประกอบธุรกิจหรือกระทำการอื่นใดเพื่อประโยชน์ของตนเองหรือผู้อื่น 4. เอาใจใส่ทุกสุขรับฟังเรื่องราวร้องทุกข์ของประชาชนและรีบหาทางช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนและเท่าเทียมกัน 5. รักษาความลับของทางราชการเว้นแต่เป็นการปฏิบัติตามหน้าที่และอำนาจตามกฎหมาย 6. รักษาทรัพย์สินของทางราชการและใช้ทรัพย์สินของราชการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์อย่างประหยัดคุ้มค่าระมัดระวังมิให้เสียหายหรือว่าสิ้นเปลืองโดยไม่จำเป็นและก็ไม่นำไปใช้เพื่อประโยชน์ของตนหรือผู้อื่นนะครับนี่คือในข้อที่7นะครับสิ่งที่ผู้บริหารท้องถิ่นจะต้องปฏิบัติโดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานนะครับในข้อที่8ผู้บริหารท้องถิ่นพึงปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ อย่างไรนะครับวงเล็บ1ก็คือปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรมเสมอภาคเท่าเทียมปราศจากอคติไม่เลือกปฏิบัติใช้ความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือเหตุผลของความแตกต่างทางเชื้อชาติถิ่นกำเนิด ศาสนาเพศเพศสภาพอายุความพิการสภาพทางกายสุขภาพหรือสถานะทางเศรษฐกิจหรือสังคมรวมทั้งเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับ 2เนี่ยปฏิบัติต่อประชาชนผู้ร่วมงานและผู้เกี่ยวข้องอย่างให้เกียรตินะครับ ในข้อ2เราจะเห็นว่าไม่เฉพาะประชาชนนะครับรวมถึงผู้ที่มาร่วมงานกับเราด้วยนะครับจะต้องให้เกียรติกันนะครับ3เนี่ยไม่ใช้สถานะตำแหน่งเข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงการปฏิบัติราชการ การดำเนินการบรรจุแต่งตั้งโอนย้ายเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนการดำเนินการทางวินัย หรือการให้พ้นจากตำแหน่งของข้าราชการซึ่งมีตำแหน่งเงินเดือนประจำพนักงานลูกจ้าง หน่วยงานของราชการรัฐวิสาหกิจ โดย เว้นแต่เป็นการปฏิบัติตามหน้าที่ตามกฎหมายนะครับ 4เนี่ยไม่ยินยอมให้คู่สมรสญาติสนิทบุคคลในครอบครัวเนี่ยหรือผู้ที่ใกล้ชิดก็ตาม ก้าวก่ายหรือแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของตนเองหรือผู้อื่น 5. ปฏิบัติต่อองค์กรธุรกิจที่ติดต่อทำธุรกิจกับหน่วยงานของรัฐตามระเบียบขั้นตอนอย่างเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัตินะครับ ต่อมาในข้อที่9เนี่ยผู้บริหาร พึงดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการโดยอย่างน้อยจะต้องดำรงตน ดังต่อไปนี้นะครับเพราะฉะนั้นการดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีรักษาภาพลักษณ์เนี่ยเป็นอย่างไร ก็ได้แก่1จะต้องรักษาจรรยาของตนให้ดีน้อมนำพระบรมราโชวาทหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและหลักคำสอนทางศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิต 2. เป็นแบบอย่างที่ดีในการนำพลเมืองดีในการเป็นพลเมืองที่ดี ด้วยการเคารพและปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด 3. ปฏิบัติตนอยู่ในกรอบจริยธรรมคุณธรรมศีลธรรม ทั้งโดยส่วนตัวโดยหน้าที่ความรับผิดชอบต่อสาธารณชน 4. เป็นแบบอย่างที่ดีในการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามรวมทั้งรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นชาติไทย 5. เคารพไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่นไม่แสดงกิริยา หรือใช้วาจาอันไม่สุภาพ อาฆาตมาตร้าย หรือใส่ร้ายหรือเสียดสีบุคคลใด 6. วางตนเป็นที่เชื่อถือศรัทธาของประชาชน และระมัดระวังมิให้การประกอบวิชาชีพอาชีพหรือการงานของตนเองคู่สมรสญาติสนิทบุคคลในครอบครัวของตนมีลักษณะที่เป็นการกระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชน 7. ไม่รับของขวัญของกำนัลทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากบุคคลอื่นและจะต้องดูแลให้คู่สมรสญาติสนิทบุคคลในครอบครัวของตนเนี่ยปฏิบัติตัวเช่นเดียวกันนะครับ เว้นแต่เป็นการรับจากการให้โดยธรรมจรรยา และการรับที่มีบทบัญญัติแห่งกฎหมายให้รับได้นะครับ ข้อ 8 ไม่กระทำการอันมีลักษณะเป็นการล่วงละเมิดคุกคามทางเพศจนเป็นเหตุทำให้ผู้ถูกกระทำเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเสียหาย หรือกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่โดยผู้ถูกกระทำเนี่ยอยู่ในภาวะจำยอมต้องยอมรับ ในการกระทำนั้นนะครับแล้วก็ไม่นำความสัมพันธ์ทางเพศที่ตนมีต่อบุคคลใดมาเป็นเหตุหรืออิทธิพลครอบงำให้ใช้ดุลพินิจในการปฏิบัติหน้าที่อันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่บุคคลใด ข้อ9นะครับไม่คบหาหรือให้การสนับสนุนกับผู้ประพฤติผิดกฎหมายผู้มีอิทธิพลหรือผู้มีความประพฤติหรือมีชื่อในทางเสื่อมเสียอันอาจกระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนนะครับนี่คือใน ข้อกำหนดตามข้อ9นะครับก็คือ ผู้บริหารเนี่ยพึงดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการนะครับ ต่อมาในข้อที่10เนี่ยผู้บริหารพึงปฏิบัติงานตามหน้าที่และอำนาจของท้องถิ่นเพื่อให้การบริหารราชการการจัดทำบริการสาธารณะการใช้จ่ายงบประมาณให้มีประสิทธิภาพสูงสุดให้เหมาะสมสอดคล้องกับบริบทสภาพปัญหาความเสี่ยงทางจริยธรรมภูมิสังคมความเป็นอยู่และวิถีของชุมชนภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับแล้วก็ในข้อ11เนี่ยให้บุคคล ข้าราชการพนักงานลูกจ้างผู้ปฏิบัติงานอื่นที่ผู้บริหารท้องถิ่นแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการอนุกรรมการและคณะทำงานเนี่ยให้ยึดถือปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมนี้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือ เนื้อหาสาระทั้งหมดนะครับในประมวลจริยธรรมของผู้บริหารท้องถิ่น นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ผู้บริหารท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เขา กำหนดให้ใช้ประมวลจริยธรรมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพัทยานะครับ ซึ่งผู้บริหารท้องถิ่นในที่นี้โดยสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นท่านนายกท้องถิ่นแต่ละประเภทท่านรองนายกเลขานุการผู้ช่วยเลขานุการที่ปรึกษา นะครับทั้งหมดนี้เนี่ยคือคำนิยามคำจำกัดความว่าผู้บริหารท้องถิ่นที่บังคับใช้ตามประมวลจริยธรรมผู้บริหารท้องถิ่นฉบับนี้นะครับทีนี้เรามาดูในประมวลจริยธรรมของพนักงานส่วนท้องถิ่นกันบ้างนะครับซึ่งก็มีที่มาเช่นเดียวกันนะครับก็คือเป็นบทบัญญัติที่เขาบัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 นะครับแล้วก็ ในพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมพุทธศักราช 2562 มาตรา 5 นะครับ เพื่อใช้เป็นหลัก นะครับในการประพฤติปฏิบัติ อย่างมีคุณธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเรามาดูกันนะครับว่าในเนื้อหาสาระนั้นเป็นอย่างไรนะครับในข้อที่3คำจำกัดความของคำว่าพนักงานส่วนท้องถิ่น ในประมวลจริยธรรมฉบับนี้เนี่ยเขาให้หมายถึงใครบ้างก็ได้แก่ข้าราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพนักงานเทศบาลพนักงานส่วนตำบลพนักงานเมืองพัทยา ข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นอื่นนะครับแล้วรวมไปถึงนะครับไม่ได้เฉพาะข้าราชการพนักงานเท่านั้นนะครับยังรวมไปถึงพนักงานจ้างลูกจ้างผู้ปฏิบัติงานอื่นในท้องถิ่น นะครับแต่ว่าไม่รวมถึงกรุงเทพมหานคร นะครับทีนี้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็หมายถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล อบต.เมืองพัทยานะครับ แล้วก็ไม่รวมถึงกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นใช้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเหล่านี้นะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในข้อที่ 4 ก็คือพนักงานส่วนท้องถิ่น พึงปฏิบัติตนเพื่อรักษาจริยธรรมดังต่อไปนี้ ได้แก่อะไรบ้างเขาก็จะแยกออกเป็นข้อกอไก่นะครับ เป็นจริยธรรมหลัก จริยธรรมหลักที่พนักงานส่วนท้องถิ่นจะต้องพึงปฏิบัติก็คือ 1. จะต้องยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศนะครับ ก็ได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยยึดถือผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ ประพฤติปฏิบัติอยู่ในกรอบศีลธรรมอันดี เทิดทูนรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์สุจริตรับผิดชอบต่อหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาตามกฎหมาย และตามทำนองคลองธรรม โปร่งใสและมีจิตสำนึกที่ดี 3. กล้าตัดสินใจและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม กล้าแสดงความคิดเห็น คัดค้าน หรือเสนอให้มีการลงโทษผู้ที่ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง วงเล็บ 4 คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว มีจิตสาธารณะ 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานภารกิจของท้องถิ่น 6. ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ปราศจากอคติ ไม่เลือกปฏิบัติ โดยการใช้ความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือเหตุผลของความแตกต่างทางเชื้อชาติ ศาสนา เพศ อายุ เป็นต้นนะครับ 7. ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี รักษาภาพลักษณ์ของทางราชการด้วยการรักษาเกียรติศักดิ์ของความเป็นพนักงานท้องถิ่น ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะครับ นี่คือจริยธรรมหลักในข้อกอไก่ ทีนี้เรามาดูขอไข่ จริยธรรมทั่วไปที่พนักงานท้องถิ่นพึงปฏิบัตินะครับ จริยธรรมทั่วไปก็ได้แก่ 1. ยึดมั่นธรรมาภิบาล และอุทิศตนเพื่อประโยชน์สุขแก่ประชาชน 2. ดูแลรักษาและใช้ทรัพย์สินของทางราชการอย่างประหยัด คุ้มค่า 3. ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุภาพเรียบร้อย อัธยาศัยที่ดี 4. มุ่งบริการประชาชน แก้ปัญหาความเดือดร้อนด้วยความเป็นธรรม ความรวดเร็วเสมอภาค และเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ 5. จัดทำบริการสาธารณะ และกิจกรรมสาธารณะ จะต้องคำนึงถึงคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม 6. ให้ข้อมูลข่าวสารตามข้อเท็จจริงแก่ประชาชน อันอยู่ในความรับผิดชอบของตนอย่างถูกต้องครบถ้วนไม่บิดเบือน 7. เรียนรู้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้กับท้องถิ่นอย่างยั่งยืน 8. ไม่กระทำการอันมีลักษณะเป็นการขัดกัน ระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม 9. จะต้องปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมอย่างตรงไปตรงมา ไม่กระทำการเลี่ยงประมวลจริยธรรมนี้ นี่คือใน ข้อขอไข่นะครับ พนักงานส่วนท้องถิ่นพึงปฏิบัติตน ในเรื่องของจริยธรรมทั่วไปนั่นเองนะครับ ทีนี้ในข้อที่5นะครับ หากพนักงานท้องถิ่นใดจะต้องยึดถือปฏิบัติตาม จรรยาบรรณวิชาชีพตามกฎหมายหรือข้อบังคับอื่นใดที่กำหนดไว้เฉพาะ นอกจากจะต้องรักษาจริยธรรมตามประกาศนี้แล้วจะต้องยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพนั้นด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือในเนื้อหาสาระสำคัญของ ประกาศคณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นในเรื่องของประมวลจริยธรรมพนักงานส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็ เป็นสิ่งที่ ถูกกำหนดเอาไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับที่จะต้องมีการกำหนดประมวลจริยธรรมทั้งในส่วนของผู้บริหารและพนักงานส่วนท้องถิ่นเพื่อยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัตินะครับในการปฏิบัติตนในการปฏิบัติ ในเรื่องของการทำงานความประพฤติของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ